หลอดเลือดเราเนี่ยปกติมันจะต้องไม่มีไขมันสะสมมาก
ครับ
เลือดถึงจะเดินทางไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆได้ดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตาครับมือปลายประสาทต่างๆ
อืม
เพราะว่าเลือดเนี่ยต้องนำเลี้ยงสารอาหารไป
ครับ
พอมันสะสมมากขึ้นมันเกิดการตันขึ้นมาเลือดไปเลี้ยงได้ไม่เต็มที่
อืม
ก็เกิดอาการตาเนี่ยอาจจะน้ำมืดตามัว
อืม
หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้เซลล์ต่างๆร่างกายเนี่ยมันขาดการสารอาหาร
ครับ
หล่อเลี้ยงขึ้นมา
อืม
พอมากๆเข้าตับมีปัญหา
โอ้โห
เกิดการเสื่อมของตับ
หลอดเลือดลามไปตับแล้ว
ใช่พอตับไม่ดีปุ๊บไม่สามารถผลิตอินซูลินออกมาได้เพียงพอ
ครับ
ก็ไม่สามารถนำน้ำตาลไปเลี้ยงได้เต็มที่
อืม
ทำให้เกิดเขาเรียกภาวะขาดน้ำตาลหรือเขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นมา
อืม โอ้โห
ถ้าเกิดว่าเป็นเบาหวานเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อมาในเรื่องของโรคที่ตามมาเช่นหัวใจ
ครับ
นะครับโรคเกี่ยวกับตา
อืม
ปลายมือปลายประสาท
ครับ
แผลที่เกิดจากคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย
อืม
มีโอกาสหายค่อนข้างได้ช้า
อืม
คราวนี้พอมาทานยาเกรกคูเนี่ยนะครับ
ครับ
ผลที่ตามมาก็คือตาได้เริ่มดีขึ้นใช่ไหมครับ
อืม
การทำงานของการควบคุมน้ำตาลเนี่ยดีขึ้นเป็นเพราะว่าในยาเกรกคูเนี่ยมันเป็นสมุนไพรจีน
ครับ อืม
สมุนไพรที่มีอยู่นั่นอย่างเช่นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเกากิจี้เนี่ย
อืม
บางคนเขาเรียกว่าเม็ดเกากี้
อ๋อ
นะครับ
อ๋อใส่ในต้มจืดเนี่ย
ตัวนี้สรรพคุณของมันนะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นตัวสร้างทำให้น้ำตาลเนี่ยควบคุมน้ำตาลได้ดีขึ้นนะครับพอน้ำตาลควบคุมได้ดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ระดับน้ำตาลอยู่ใกล้เคียงนะครับปกติ
อืม
น้ำตาลก็สามารถที่จะนำไปเลี้ยงตับทำงานได้ดีขึ้น
อืม
น้ำตาลก็ เลี้ยงตัวเองได้ดีขึ้น
ครับ
พอเข้าน้ำตาลเข้าปุ๊บร่างกายเริ่มมีกำลังเริ่มที่จะมีแรงนะครับพอมีแรงคนเราเนี่ยพอมีแรงขึ้นเนี่ย
อืม
ร่างกายแข็งแรงขึ้นมันก็สามารถจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น
อืม
แล้วพอเลือดดีขึ้นนะครับสิ่งที่ดีต่างๆเนี่ยมันจะตามเข้ามา
คือคุณอารังสรรค์เนี่ยอยากได้อยู่เรื่อง ประเด็นที่มาใช้ยาแก้ครูก็คือ อยากได้ความแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอแข็งแรงปุ๊บเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้น
นะฮะ บรรเทาอาการลงได้เยอะ
ลดลงเยอะเรื่องตามืดหน้ามืดตามัวขาโรคคือรู้สึกว่าโรคภายในร่างกายลดลง
ครับ ครับ อ่า
แต่มีอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้น
เฮ้ย มันจะแย่ลงกว่าเดิมไหมเนี่ย อะไรเพิ่มแล้วครับ
เป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่อยากก็อยากอวดเหมือนกันนะ
เออ
สมรรถภาพ ร่างกายดีขึ้น
โอ้โหคุณอาไม่ต้องไปชี้เลยนะ สมรรถภาพ
ครับ
ทางเพศดีขึ้น
ดีขึ้นครับ
โอ้โห
ดีกว่าเดิม
พอพูดเรื่องนี้นะตาคุณอาเป็นประกายจริงๆนะ
คือนี้ครับคุณวาน
นี่มันคือความหวังเลย
ผมจะบอกให้นิดหนึ่ง ตัวสมุนไพรจีนของอาจารย์ต้นพรเนี่ยตัวเดิมเนี่ยก็มีสรรพคุณเนี่ยในเรื่องของบำรุงเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเกรกคูเนี่ยเป็นยาสูตรใหม่เนี่ย ทางอาจารย์ต้นพรเนี่ย ทางเราเนี่ยได้เสริมตัวยาเข้าไปอีก 4-5 ตัว
อ่า อ่าฮะ
หลักๆเนี่ยจะเป็นยาที่ดูแลเกี่ยวกับหลอดเลือด
ครับ
อย่างเช่นนะครับ โสมทะเลทราย
โอ้โห
ตัวนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
อันนี้เนี่ย อ่าฮะ
ช่วยในเรื่องของการชะลอ
เรียกชื่อว่าโสมนี่โอเคอยู่แล้วอันนี้โสมทะเลทรายด้วย
แล้วก็ต่อ โสมที่สุดยอดไปแล้วโสมทะเลทรายด้วยนะครับแล้วก็ช่วยในการชะลอลดเรื่องของ
ครับ
การเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายเรา
ครับเห็นว่ามีเห็ดหลินจือด้วย
นะครับแล้วก็ มีเห็ดหลินจือด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของเกสรดอกบัว
อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องของโสม
อ่าฮะ
ซึ่งช่วยในการเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายเราให้มันน้อยลงไป
โอ้ โอ้นี่เรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอบโจทย์
อยู่ในนี้หมดเลยครับ
สำหรับสุขภาพของแม้กระทั่ง
ครับ
ใช่ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
ที่ทุกอย่างมันกำลังเสื่อมไปตามวัยอันนี้ต้องยอมรับนะนะ
ต้องยอมรับครับ
เออ69แต่พอใช้ยานี้มีผลกระทบแน่นอนมีผลที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง
มีผล ดีขึ้นครับ
เออดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
แต่มัน ดีขึ้นอันนี้คือช่วง
ดีขึ้น
ช่วงที่มันดีขึ้นแล้วแต่ว่าก่อนที่จะดีขึ้นเนี่ยนะครับ
หลัง ช่วงผ่านพ้น เห็นว่ามีอาการปวดเหรอครับพอกินไปมีอาการปวด
เป็นจริงๆครั้งแรกมีอาการปวดตามหลังตาม เข่าตามข้อบ้างมีบ้าง
เออจะดีหรือเปล่าพี่ดิเลก
บางคนอาจจะตกใจเอ๊ะเวลาทานยาสมุนไพรจีนเนี่ยทำไมบางคนเนี่ยปวดหัว
ครับ
ปวดเหมือนจะเป็นไข้อ่อนๆทั้งวันเลย
อ่าฮะ
บางคนก็ปวดตามเนื้อตามตัวปวดหลังปวดหัวเข่า
ครับ
ไม่ต้องตกใจนะครับอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าการปรับสมดุลถ้าทางแพทย์แผนจีนเขาเรียกว่าการปรับสภาพหยินหยางนะครับ
อื ม
พอหยินหยางเนี่ยมันปรับแค่ว่าปรับในแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
ครับ
สัก3-4 วันก็จะดีขึ้นนะครับไม่ต้องตกใจ
อืมฮึ
ถ้าเกิดว่ามันปวดมากก็ทานยาแก้ปวด
ครับ
แล้วหยุดยานิดนึง
อืมฮึ
แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นครับแล้วจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของความเป็นชายนะครับเรื่องความแข็งตัวขององคชาตผู้ชายเนี่ยก็จะดีขึ้นตามมาอันนี้คือเป็นผลพลอยได้ที่แถมเข้ามาในตัวยาตัวนี้ครับ
อ๋อ อืมฮึ โอ้โห แหมคุณอา <laughs> ผมอยากให้คุณอาฝากเพื่อนๆไว้หน่อย เพื่อนๆในวัยเดียวคุณอาหรือว่าจะแก่กว่าก็ได้โอ้โห69ยังขนาดนี้นะทุกอย่างกลับคืนมาหมดอย่างเงี้ย
อย่าลืมนะ ไฟเดียวกับผมเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้ารู้ตัวเองว่า นกเขาไม่ขัน
เออ
<laughs> ให้นึกถึง แท็กคู่
เออ
รับรอง มีส่วนช่วยท่านเป็นมากครับ
โอ้โห ผมคงไม่ต้องขยายความนะฮะเพราะว่าคำพูดของอารังสรรค์เนี่ยชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้คุณผู้ชมเองก็ยังมีโอกาสที่จะดูแลสุขภาพ ในรูปแบบอย่างที่คุณอารังสรรค์ดูแลได้นะครับก็เพียงแต่ง่ายๆครับยาเก๊กคูเป็นตัวช่วยให้กับคุณผู้ชมได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้นะครับมาในรายการแล้วโปรโมชั่นรับปีใหม่นะครับก็มอบให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ1กล่องสำหรับเก๊กคูตัวนี้นะครับ1กล่องมูลค่า500บาทซื้อ4กล่องแถมฟรีให้คุณผู้ชม1กล่องทันทีเลยละครับพูดง่ายๆว่า5กล่อง 2,000 บาทโอ้โหรีบนะครับรีบนะครับใครรู้แล้วใครรู้ตัวแล้วว่าวันนี้ต้องมาดูแลสุขภาพหรือว่าใครที่ยังไม่เป็นอะไรเนี่ยวันนี้เริ่มต้นซะดีกว่านะครับโทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อหมายเลขอยู่ที่หน้าจอคุณผู้ชมแล้วนะครับหรือถ้าใครที่อยากจะนำไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลเยอะๆอย่างนี้นะก็ไม่ผิดกันนะครับมีผมเอามาจัดเซต เป็นชุดของขวัญนะครับนี่คุณอาถ้าหากคุณอาจะไปเยี่ยมใครนะเพื่อนๆฝูงในรุ่นเดียวกันเนี่ยนะ เอาเป็นของขวัญไปครั้งนี้แหละจบเลยใส่เก๊กคูเข้าไปเป็นกระเช้าอย่างนี้นะฮะพี่ดิเรก
ครับ
ครับเรียบร้อยเลย
ก็ได้เลยเหมือนกันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้คุณอารังสรรค์ก็ได้นำเอาสิ่งดีๆมาบอกเล่าให้กับเราได้ฟังกันแล้วว่าวิธีการดูแลสุขภาพนั้นต้องทำอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะ วัยรุ่นอย่างพวกเรา <laughs> จะต้องนี่ต้องดูคุณอาเป็นตัวอย่างไว้ด้วยนะฮะเอาแล้วครับขอบคุณมากครับคุณอารังสรรค์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับรายการรู้ไว้ไม่ป่วยยังมีสาระดีๆอีกแต่ช่วงนี้คุณผู้ชมพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
แก๊กคู
เก๊กคู
เก๊กโก เก๊กคูเด้อ เก๊กคู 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 เก๊กคูไงครับ
เก็ตคูล
เก๊กคู เก๊กคู
เกรกคูสุดยอดผลิตภัณฑ์สมุนไพรจีนตัวใหม่ด้วยการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจของอาจารย์ทศพรตาทิพย์ เป็นสมุนไพรที่มีประสิทธิภาพเหนือกว่าผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาของอาจารย์ในทุกด้าน มีความปลอดภัยสูงสุดด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรเกรด A ที่คัดสรรแล้ว และส่วนผสมบางส่วนที่ต่างออกไปเพิ่มเติมจากเดิม ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคแบบองค์รวมอย่างแท้จริง จึงได้สมญาว่าสมุนไพรกตัญญูต่อผู้บริโภค ส่งผลรวดเร็วและส่งผลเข้มกว่าเดิมแต่นุ่มนวลสุภาพและปลอดภัยสูงสุด
หลายท่านรู้จักอาจารย์ทศพรตาทิพย์ ในนามของการทำสมุนไพร ซึ่งเมื่อในอดีตหลายปีมานี้ผมสร้างชื่อเสียงและก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นยาสมุนไพรที่ได้รับความนิยมมาก อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ วันนี้ ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ ที่ผมเพิ่มเติมสมุนไพรที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม แก๊กคู เป็นสมุนไพรที่ผมการันตีครับ
ผลิตภัณฑ์ยาเกรกคูเป็นตำรับยาสมุนไพรจีนแผนโบราณหลากหลายชนิด สรรพคุณบำรุงร่างกายฟื้นฟูไตแก้ปวดหลังบำรุงเลือดบำรุงหัวใจสร้างฮอร์โมนเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศเสริมสร้างระบบหมุนเวียนของโลหิตบำรุงตับไตลดระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงพลังเป็นยาอายุวัฒนะที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพองค์รวมอย่างแท้จริง บรรจุแคปซูลและบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัยสะอาดปลอดภัยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาผ่านการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเลขทะเบียนยาที่ G481/53 ได้รับความนิยมและได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามจากผู้บริโภคที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาของอาจารย์ทศพรตาทิพย์ และได้ให้การยอมรับถึงสรรพคุณที่เหนือกว่าและปลอดภัยกว่าเดิมแน่นอน สมุนไพรเกรกคู1กล่องบรรจุ6แคปซูลราคา500 บาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อ4กล่องในราคา 2,000 บาทแถมฟรีทันที1กล่องเพียงคุณโทรมาที่
วันนี้รู้ไว้ไม่ป่วยยินดีมากเลยครับที่ได้เป็นสื่อกลางนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพให้กับคุณผู้ชมนะครับและแน่นอนเลยครับว่าการดูแลสุขภาพนั้นถ้าหากจะให้ดีที่สุดต้องเริ่มต้นที่ตัวคุณเองครับแต่ทางเราก็ยินดีที่เป็นสื่อกลางนำเอาสิ่งต่างๆเอาสิ่งดีๆมาให้กับคุณผู้ชมกันแบบนี้แหละครับพบกันได้กับสาระดีๆแบบนี้ในรายการรู้ไว้ไม่ป่วยเท่านั้นนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เกรกคู บังอาจหมูหันมันโถ เอาตัวมันไปขัง รอการไต่สวน
ครับท่านท้าว
ใต้เท้า คดีแค่นี้ทำไมต้องตัดสินรุนแรงขนาดนั้นด้วยล่ะ
ท่านไม่รู้อะไรหรอก เกรกคู เป็นยาบำรุงที่ดีที่สุดในยุทธภพ แม้แต่ตัวข้าเองยังกิน เกรกคู เกรกคู
ผลิตจากสมุนไพรจีนเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกายประกอบด้วยอีอียิ่งเน็กกุยเกากี้จีตัวจ้ออิมเอียงคักตังทังเช่าโง่บี้จีและส่วนประกอบอื่นๆได้รับการขึ้นทะเบียนสำหรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา